สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Paradise เป็นเรื่องราวในอนาคตนะครับที่มนุษย์ที่มีอายุมากแล้วสามารถรับบริจาคเวลาชีวิตจากคนอื่นได้แล้วทำให้พวกเขากลับไปเป็นหนุ่มสาวกันอีกครั้งแค่ฟังพล็อตเรื่องก็น่าติดตามแล้วนะครับแล้วเรื่องราวของหนังจะจบลงยังไงระทึกขนาดไหนผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่บริษัทอีออนที่ดำเนินธุรกิจการบริจาคเวลาชีวิตเพื่อแลกกับเงินโดยบริษัทได้ทำการโฆษณาถึงเงินทองความสะดวกสบายที่ผู้บริจาคเวลาชีวิตจะได้รับขั้นตอนนั้นไม่ยุ่งยากนะครับไม่มีอาการแทรกซ้อนเพียงแค่ผู้บริจาคยื่นความประสงค์ทางบริษัทก็จะทำการตรวจ DNA ของผู้บริจาคให้และจะไปหาผู้รับบริจาคที่สามารถเข้ากันได้ให้เองโดยบริษัททำการโฆษณาชวนเชื่อทางการตลาดที่ว่าบริจาควันนี้เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเวลาของคุณโอกาสของคุณทางเลือกคือตัวคุณเองแล้วหนังก็ได้พาเรามารู้จักกับแม็กผู้จัดการฝ่ายบริจาคเวลานะครับเขาทำหน้าที่หาลูกค้าที่ต้องการจะบริจาคเวลาให้กับบริษัทและแน่นอนว่าธุรกิจประเภทนี้ย่อมมีคู่แข่งแม็กได้ให้ข้อมูลกับลูกค้าว่าคนที่จะทำการบริจาคเวลาน่ะจะต้องมีอายุเกิน 18 ปีต้องทำการตรวจ DNA ก่อนและสามารถกำหนดระยะเวลาในการบริจาคเวลาได้มันไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งจูงใจที่ผู้บริจาคจะได้รับก็คือเงินจำนวนมากที่สามารถนำไปใช้ได้สบายตลอดชีวิตเลยและตัวของแม็กเองนะครับก็เคยเข้าโครงการบริจาคเหมือนกันทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นแม็กสามารถหายอดการบริจาคได้มากมายและขณะที่แม็กกำลังจะไปงานเลี้ยงของบริษัทนะครับเขาก็ต้องพบกับกลุ่มคนที่ต่อต้านการทำธุรกิจการบริจาคเวลาแบบนี้แม็กถูกขว้างปาสิ่งของและก็มีเสียงตะโกนด่าตามหลังมาและพอเข้าไปในงานพิธีกรก็ได้ประกาศรางวัลนักขายเวลายอดเยี่ยมแห่งปีให้กับแม็กโดยมีโซฟีไทเซน CEO ของบริษัทนะครับเป็นผู้มอบรางวัลและก็กล่าวสุนทรพจน์เธอพูดสร้างขวัญกำลังใจให้พนักงานว่าเธอได้นำผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลและนักวิทยาศาสตร์ของบริษัทอีก15คนเข้าลงชื่อรับบริจาคเวลาแล้วทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะทำงานวิจัยด้านนี้ต่อไปอายุและความตายจะมากำหนดชีวิตของเราไม่ได้เราจะเป็นผู้กำหนดเองและผู้คนในงานนะครับก็ปรบมือกันดังลั่นขณะเดียวกันบรรดานักวิทยาศาสตร์ของบริษัทต่างก็กำลังเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับเพื่อทำการฟื้นฟูกลับไปใช้ชีวิตในวัยหนุ่มสาวแต่ทว่าสิ่งไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเพราะมีเจ้าหน้าที่ในศูนย์คนหนึ่งได้หยิบปืนขึ้นมากราดยิงผู้คนที่กำลังเตรียมรับการบริจาคเวลาพอจัดการเสร็จเขาก็ทำสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเขาเป็นคนของกลุ่มอดัมที่แอบปลอมตัวเข้ามา แล้วคายาที่เป็นการ์ดนะครับก็รีบรายงานโซฟีว่ากลุ่มของอดัมไม่ชอบการทำธุรกิจของบริษัทของเราเพราะพวกนั้นมองว่ามันเป็นการทำให้เวลาชีวิตของมนุษย์กลายมาเป็นสินค้าดังนั้นใครก็ตามที่เอาเวลาชีวิตของคนอื่นมาคนคนนั้นจะต้องโดนจัดการโซฟีก็โมโหมากนะครับเลยให้คายาและโนวัคหัวหน้าปฏิบัติการคนใหม่ไปจัดการพวกกลุ่มนี้ซะตัดกลับมาที่แม็กนะครับเขาได้แต่งงานกับหมอเอริกทั้งคู่มีห้องพักสุดสวยในเมืองและแม็กก็ฝันไว้ว่าอยากจะมีลูกด้วยกันกับเธอแม็กอยากจะมีบ้านริมทะเลอีกสักหลังแต่เอริกก็ค้านนะครับเพราะแค่ห้องชุดนี้ก็ยังผ่อนไม่หมดเลยแล้วต่อมาแม็กก็ได้พาเอริกไปเยี่ยมพ่อแม่ของเธอแต่แม็กก็เข้ากับพ่อของเอริกไม่ค่อยได้นะครับพ่อไม่ค่อยพอใจที่แม็กทำงานให้กับบริษัทอีออนทั้งคู่มักจะมีปากเสียงกันทุกครั้งที่เจอกันและพอกลับจากการเยี่ยมพ่อแม่แล้วทั้งคู่ก็เดินทางกลับบ้านพอใกล้จะถึงบ้านแม็กก็ตกใจมากนะครับเมื่อเห็นว่าห้องชุดของเขาว่าถูกไฟไหม้แต่แม็กก็คิดว่ามีประกันภัยอยู่และมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ผลการพิสูจน์หลักฐานก็พบว่าสาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากการจุดเทียนแล้วก็ลืมทิ้งเอาไว้ทำให้ทางประกันนะครับไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายให้แถมตอนนี้ทางธนาคารก็ยังเรียกคืนเงินกู้ในส่วนที่ยังไม่ได้รับชำระและถ้าไม่มีการจ่ายเงินก็จะหักจากหลักทรัพย์ที่เอาไปค้ำประกันเอาไว้ซึ่งเอริกนะครับก็ได้เอาเวลาชีวิตของเธอไปค้ำประกันไว้โดยที่เธอไม่ได้บอกแม็กเลยและพอแม็กรู้เข้าก็เครียดมากนะครับแม็กเลยบอกทนายไปว่าให้เอาเวลาชีวิตของเขาไปชดใช้แทนแต่ทนายก็บอกว่าไม่สามารถทำได้นะครับเพราะผู้ที่จะมารับบริจาคเวลาของแม็กดันมาตายไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วเอริกจะต้องเป็นฝ่ายชดใช้เวลาชีวิตถึง40 ปีแล้วในขณะที่ทั้งคู่เดินออกไปจากตึกนะครับเพื่อไปหาที่พักกันในคืนนี้พวกเขาก็เจอกับตำรวจที่มารอจับกลุ่มเอริกตำรวจอ้างว่ามาจากกรมบังคับคดีเพราะกลัวว่าเอริกจะหลบหนีไปแล้วเอริกก็ถูกจับตัวไปนะครับส่วนแม็กก็รีบไปดักพบโซฟี CEO ของบริษัทเพื่อขอให้เธอช่วยภรรยาของเขาด้วยโซฟีก็บอกให้เอาข้อมูลมาเดี๋ยวจะดูให้แต่ก็ดูเหมือนว่านะครับโซฟีจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แล้วในที่ประชุมบริษัทผู้ถือหุ้นก็รู้สึกไม่พอใจนะครับที่โซเฟียนำเงินไปลงกับการวิจัยด้านพันธุศาสตร์มากเกินไปซึ่งมันจะได้ประโยชน์กับกลุ่มคนแค่ไม่กี่คนและก็ดูเหมือนว่าโซเฟียจะทำเพื่อตัวเธอเองซะมากกว่าด้วยเพราะว่าเธออยากกลับไปเป็นสาวอีกครั้งและภาพก็ตัดมาที่ทนายนะครับที่ยังเห็นแม็กซ์สารวนติดต่อโซฟีทั้งที่ติดต่อเธอไม่ได้เลยทนายก็เลยบอกให้แม็กซ์ทำใจซะจากนั้นก็พาแม็กไปเยี่ยมเอริกนะครับซึ่งในวันนี้จะเป็นวันที่เธอจะต้องเข้าสู่กระบวนการบริจาคเวลาทำให้ไม่สามารถเยี่ยมเธอได้จนกว่ากระบวนการจะเสร็จสิ้นลงแม็กก็โมโหมากนะครับเขาพยายามจะเข้าไปหาภรรยาแต่ก็ถูกคาย่าและกาดจับตัวเอาไว้และบอกให้แม็กนั่งรอเธออย่างสงบทางด้านเอริกนะครับที่ตอนนี้นอนอยู่บนเตียงเพื่อเตรียมความพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการรับบริจาคเวลาเธอพยายามดิ้นรนร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครช่วยเธอได้เลยทั้งที่หลายคนก็นึกสงสารเธอนะครับและพอกระบวนการเสร็จสิ้นลงแม็กก็รีบพาเธอกลับที่พักเอริกเริ่มฟื้นจากไข้เธอเห็นตัวเองเริ่มมีอาการแก่ลงเรื่อยๆเธอก็เริ่มสิ้นหวัง ต่อมานะครับแม็กก็ได้ไปเจอกับเพื่อนของเขาแล้วก็ได้รับข่าวดีจากเพื่อนเขานึกว่าจะมีข่าวดีจากโซฟีเข้ามาช่วยเหลือภรรยาของเขาแต่กลับเป็นเรื่องที่เขาจะได้รับการโปรโมทงานแทนทำให้แม็กโมโหมากนะครับแล้วตอนที่แม็กจะกลับออกมาจากตึกเขาก็ดันเห็นโซฟีก็เลยพยายามจะเข้าไปคุยด้วยแต่ก็ถูกคาย่ากันเอาไว้ทำให้เขาได้แต่ดูโซเฟียอยู่ห่างๆแม็กสังเกตเห็นว่าโซเฟียเริ่มมีอายุน้อยลงนั่นเลยทำให้เขามั่นใจนะครับว่าโซฟีนี่แหละที่เป็นคนรับบริจาคเวลาของภรรยาของเขาไปเพื่อทำให้ตัวเองดูสาวขึ้นแล้วพอแม็กกลับมาถึงที่พักเขาก็เห็นสภาพของเอริกที่แก่ลงมากทำให้เขารู้สึกสงสารเธอนะครับแม็กดูแลเธอเป็นอย่างดีทำให้เอริกรู้สึกไม่อยากให้เขาต้องมาทำแบบนี้เลยเธอเลยพยายามไล่เขาให้ออกไปแล้วตอนนั้นเองเอริกก็รู้สึกเจ็บท้องขึ้นมาแม็กก็เลยพาเธอไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าเธอเพิ่งแท้งลูกไปซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่คนท้องแล้วต้องมาบริจาคเวลามันก็จะเป็นแบบนี้แหละแม็กก็เสียใจมากนะครับที่เพิ่งเสียลูกไปต่อมาเอริกก็ขอกลับไปอยู่กับพ่อแม่ของเธอแม็กพยายามขอร้องให้อยู่ด้วยกันแต่เอริกก็คิดดีแล้วนะครับแม็กก็เลยยอมไปส่งเธอก่อนที่เขาจะกลับเขาก็บอกกับภรรยาว่ายังไงก็ตามเขาจะหาทางเอาเวลาของเธอคืนมาให้ได้จากนั้นนะครับแม็กก็เริ่มหาทางเอาเวลาชีวิตของเอริกคืนมาโดยเขาไปรอพบเด็กคนหนึ่งเพื่อจะสอบถามว่าเธอไปทำหน้าตาเด็กๆแบบนี้มาจากไหนเพราะเด็กคนนี้ไม่น่าจะทำมาจากบริษัทอีออนแน่ๆจนเขาได้รับคำตอบจากเธอมาเธอบอกให้เขาไปติดต่อกับชายคนหนึ่งแล้วแม็กก็ได้จ่ายเงิน 30,000 ยูโรนะครับให้กับคนที่เขาติดต่อทางโทรศัพท์เพื่อให้รู้ขั้นตอนต่างๆซึ่งพอแม็กรู้ขั้นตอนแล้วเขาก็เตรียมอาวุธและทำพาสปอร์ตปลอมให้พร้อมเอาไว้ขณะเดียวกันก็มีข่าวออกมาว่ามีการเริ่มใช้มาตรการลดโทษผู้ต้องหาโดยสามารถใช้การบริจาคเวลาชีวิตแทนได้นั่นก็เลยทำให้กลุ่มของอดัมนะครับต้องออกมาจัดการกับพวกที่รับบริจาคเวลามากขึ้นส่วนแม็กเขาก็แอบสะกดรอยตามโซฟีอยู่นานจนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็มีโอกาสเข้าไปจับตัวโซฟีขณะที่เธออยู่คนเดียวที่สุสานแม็กก็ถึงกับอึ้งเลยนะครับเพราะว่าโซฟีนั้นหน้าเด็กลงมากเขารีบใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าแล้วจับตัวเธอไปแล้วแม็กก็โยนความผิดไปให้กับกลุ่มของอดัมโดยการเขียนสัญลักษณ์ไว้ที่สุสานแทนทางด้านเอริกนะครับเธอก็มาทำงานที่โรงพยาบาลแม็กก็มาหาเธอแล้วก็บอกว่าเขาหาทางเอาเวลาชีวิตของเธอคืนมาได้แล้วแต่เอริกก็ไม่สนใจเหมือนเธอทำใจได้แล้วนะครับที่จะอยู่ในสภาพชราแบบนี้แต่เธอเห็นว่าแม็กมีท่าทีจริงจังมากก็เลยยอมไปกับเขาด้วยแล้วเอริกนะครับก็มารู้ว่าแม็กได้จับตัวโซฟีมาขณะที่โนวักการอีกคนหนึ่งของโซฟีก็บอกกับคาย่าถึงการหายตัวไปของโซฟีว่าไม่น่าจะใช่ฝีมือของคนกลุ่มอดัมเพราะปกติกลุ่มนี้จะไม่ลักพาตัวพวกมันจะสังหารอย่างเดียวโนวักก็เลยเริ่มสืบหาเบาะแสจนพบรถยนต์ที่แม็กใช้ในการลักพาตัวและกำลังจะหลบหนีออกนอกประเทศพวกของอาญาและโนวักนะครับก็เลยตามไล่ล่าทั้งคู่ไป จนในที่สุดพวกเขาก็รู้ตำแหน่งกบดานของแม็กคาย่าก็พาพวกไปบุกนะครับแต่โนวัครู้สึกกังวลที่คาย่าไม่แจ้งตำรวจก่อนกลับบุกเข้าไปค้นเองแต่ว่าพอไปถึงก็ไม่เจอใครพอแม็กได้ออกเดินทางไปก่อนแล้วแม็กพาเอริกและโซฟีไปขึ้นเรือเพื่อเดินทางไปประเทศลิทัวเนียส่วนคาย่ากับโนวัคนะครับก็กำลังพูดคุยกันระหว่างที่รอผลการตามหาแม็กจากโปรแกรมสแกนใบหน้าคาย่าเล่าให้ฟังว่าเมื่อ5 ปีก่อนน่ะแม็กถูกมอบหมายให้ไปคุยกับเอริกเพื่อการบริจาคเวลาชีวิตแต่เขากลับไปหลงรักและก็แต่งงานกับเธอซึ่งโนวัคเองก็บอกกับคาย่าว่าเขาไม่ชอบงานแบบนี้เลยแต่ที่ทำไปก็เพราะเงินค่าจ้างมันน่าดึงดูดส่วนคาย่านะครับเธอก็ทำงานกับโซฟีมานานหลายสิบปีแล้วทำให้โซฟีไว้ใจเธอมากและก็ได้มอบเวลาชีวิตให้เธอเป็นการตอบแทนทำให้เธอดูเด็กลงมากทั้งที่จริงๆแล้วเธอมีอายุถึง64 ปีทางด้านแม็กกับเอริกนะครับที่เดินทางอยู่บนเรือเอริกก็บอกกับเขาว่าจริงๆแล้วเธอเริ่มทำใจกับสภาพแบบนี้ได้แล้วแต่เมื่อแม็กเอาความหวังมาให้เธอเธอก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแม็กก็เลยเข้าไปปลอบใจเธอนะครับแล้วพอลงจากเรือมาแล้วมันก็เป็นประเทศลิทัวเนียพวกเขาเดินทางไปบนถนนสายรองเพื่อรอรับโทรศัพท์จากหมอคนหนึ่งนะครับที่จะมาเอาเวลาชีวิตจากโซฟีคืนมาให้แต่หมอก็ยังไม่ติดต่อมาสักทีแล้วพอแม็กปล่อยเครื่องพันธนาการจากโซฟีออกโซฟีก็บอกว่าเธอคือมาลีไม่ใช่โซฟีเธอเป็นลูกสาวของโซฟีแล้วก็บอกว่าเขาว่าจับผิดตัวมาแล้วแต่แม็กก็แย้งไปว่าลูกของโซฟีตายไปนานแล้วมาลีก็พยายามอธิบายนะครับเอริกก็เลยขอดูเอกสารของมาลีหน่อยแต่แม็กก็ดันลืมหยิบมาด้วยจากสุสานตอนที่จับตัวเธอมาเขาบอกเอริกว่าอย่าไปหลงเชื่อคำพูดของโซฟีเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าโซฟีทำทุกอย่างที่จะทำให้พวกเราสับสนแล้วพวกเขาก็เดินทางกันต่อนะครับจนไปเจอกับโรงแรมร้างแห่งหนึ่งมาลีพยายามอธิบายว่าเธอคือลูกสาวของโซฟีจริงๆนั่นก็เลยทำให้เอริกเริ่มสับสนนะครับและก็ไม่เห็นด้วยกับแม็กที่จับคนบริสุทธิ์มาเพื่อช่วยชีวิตเธอพวกเขาก็เริ่มมีปากเสียงกันแม็กบอกว่าถ้าเขาจับผิดตัวมาก็ไม่เป็นไรเพราะว่า DNA มันน่าจะใกล้เคียงกันเอริกน่าจะสามารถรับเวลาชีวิตได้เพราะเราแค่มาทวงเอาเวลาชีวิตของเราคืนเท่านั้นจากนั้นแม็กก็ปล่อยให้มารีไปล้างทำความสะอาดตัวนะครับเธอก็เล่าให้แม็กฟังว่างานวิจัยเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าแม่จะช่วยพี่สาวของเธอที่ป่วยเป็นโรคชราแต่ว่าโชคร้ายที่หาคนที่เข้ากันได้ไม่ทันพี่สาวก็เลยเสียชีวิตไปพอแม็กได้ยินเข้าก็รู้สึกแย่นะครับแล้วมารีก็อาศัยจังหวะที่แม็กไม่ทันระวังตัวนะครับเอาไม้มาตีเขาแล้วก็วิ่งหนีออกไปแม็กก็ออกไปตามหาเธอแต่ก็ไม่เจอมารีวิ่งไปพร้อมกับโทรขอความช่วยเหลือจากคาย่าพอคาย่ารับสายแต่ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรกันนะครับโทรศัพท์ของมารีก็ตกน้ำไปซะก่อนแถมเธอยังเกือบจะจมลงไปในโคลนดูดใต้น้ำด้วยแต่ว่าเอริกก็มาช่วยเธอไว้ได้ทันแล้วก็พาเธอมาล้างตัวที่ห้องน้ำอีกครั้งตอนนั้นเองเอริกก็แอบเห็นที่ร่างกายของมารีนะครับไม่มีบาดแผลที่จะเกิดขึ้นเหมือนกับคนที่ได้รับบริจาคเวลาเหมือนกับเธอเธอก็เลยแน่ใจว่าแม็กจับผิดคนมาผู้หญิงคนนี้ต้องไม่ใช่โซฟีอย่างแน่นอนแม็กก็เลยอธิบายให้เธอฟังว่าบาดแผลมันน่าจะหายไปได้เมื่ออายุลดน้อยลง ทางด้านคาย่าและโนวักนะครับพอได้รับโทรศัพท์จากมาลีเธอก็รู้ตำแหน่งของแม็กทันทีก็เลยเตรียมคนให้พร้อมที่จะไปบุกส่วนแม็กกับเอลิกก็ถูกกลุ่มของอดัมบุกเข้ามาจับตัวทำให้แม็กรู้ความจริงว่าแม็กจับผิดตัวมาจริงๆเขาก็เลยขอร้องกลุ่มอดัมว่าอย่าฆ่าเขาและเขาก็ได้รู้ความจริงอีกว่าเขาถูกให้ไปติดต่อกับเอลิกเพื่อให้เธอบริจาคเวลาเพราะเอลิกเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มี DNA เข้ากันได้กับโซฟีแต่แม็กกลับไปแต่งงานกับเธอแทนและที่ห้องพักสุดหรูของเขาถูกไฟไหม้ก็เพราะฝีมือของโซฟีที่เป็นคนสั่งวางเพลิงเพื่อบีบให้เอลิกต้องยอมใช้หนี้เวลาชีวิตและที่แม็กไม่สามารถใช้เวลาชีวิตแทนภรรยาได้ก็เพราะว่าโซฟีได้สั่งให้คนไปจัดการกับคนที่รับบริจาคเวลาชีวิตของเขาให้ตายไปก่อนหน้านั้นแล้วเราไม่นานนะครับพวกของคาย่ากับโนวักก็มาถึงขณะเดียวกันหมอคนที่แม็กรออยู่ก็ได้แจ้งพิกัดสถานที่มาเพื่อให้เขามาพบแต่กลุ่มอดัมก็บอกว่าแม็กคงไปพบหมอไม่ทันแล้วเพราะพวกเขาต้องใช้ให้แม็กเป็นตัวล่อโซฟีแล้วกลุ่มอดัมนะครับก็วางแผนให้แม็กออกไปล่อโซฟีให้เข้ามาหามารีที่อยู่ด้านในและพอแม็กออกไปเจรจาโซฟีก็ตกลงจะยอมเสี่ยงนะครับที่จะเข้าไปเจอกับลูกสาวที่ด้านในคาร่าก็รู้ว่ามันเป็นแผนลวงโนวักเล็งปืนไปที่แม็กแต่ว่าเขาก็กลับหันลำกล้องไปยิงโซฟีแทนจนเธอล้มลงไปคาย่าเห็นเข้าก็ระดมยิงโนวักจนตายซึ่งจริงๆแล้วนะครับโนวักก็เป็นพวกกลุ่มอดัมที่แฝงตัวเข้ามาจากนั้นทั้งสองกลุ่มก็ยิงถล่มกันมาลีก็เลยถือโอกาสนี้เอาปืนยิงเอลิกแต่ปืนก็ดันไม่มีลูกกระสุนนะครับเอลิกก็โมโหมากก็เลยจับมาลีกระแทกจนสลบไปแล้วพอแม็กเห็นจังหวะนะครับเขาก็เลยพาเอลิกและมาลีหนีออกไปจากตรงนั้นระหว่างทางเอลิกก็แค้นอยู่นะครับที่มาลีจะฆ่าเธอเอลิกก็เลยคิดที่จะเอาเวลาชีวิตของเธอคืนมาทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เธอไม่เคยคิดแบบนั้นส่วนแม็กก็กลับสงสารมาลีแทนที่โซเฟียถูกยิงตายไปแล้วทำให้เธอไม่สามารถทวงเวลาชีวิตกลับคืนมาได้จากนั้นแม็กกับเอลิกก็คิดไม่ตรงกันนะครับพวกเขาเริ่มมีปากเสียงและทะเลาะกันอย่างรุนแรงเอลิกก็บังคับให้แม็กลงจากรถแล้วเธอก็ขับรถไปจนเจอกับหมอแล้วเธอก็ได้เวลาชีวิตคืนมาจากมาลีส่วนแม็กนะครับพอถูกไล่ลงจากรถเขาก็เดินไปอย่างไม่มีจุดหมายจนไปเจอกับป้ายพักพิงสำหรับผู้อพยพเขาเดินไปที่นั่นทางด้านเอลิกพอเธอได้รับเวลาชีวิตคืนมาแล้วเธอก็เห็นรถของผู้อพยพมาจอดที่นี่เธอก็เพิ่งรู้ว่าพวกเศรษฐีและคนดังหลายคนที่ชอบย้อนวัยมักจะมาใช้เวลาชีวิตของคนอพยพพวกนี้เพื่อคืนชีวิตวัยหนุ่มสาวให้กับตัวเองส่วนมาลีนะครับหลังจากที่เธอได้บริจาคเวลาชีวิตให้เอลิกไปแล้วเธอก็เดินไปแบบไร้จุดหมายเหมือนกันแต่เธอก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนที่ขับรถผ่านมาพอมารีเจอกับคาย่าเธอก็เลยรู้ว่าโซฟียังไม่ตายเพราะว่าแม่ได้ใส่เสื้อเกราะกันกระสุนเอาไว้แล้วขณะที่แม็กเดินทางไปถึงค่ายอพยพนะครับโซฟีก็สั่งให้คาย่าออกไล่ล่าตามตัวแม็กแต่คาย่าก็ปฏิเสธที่จะทำงานนี้ต่อเพราะเธอนึกถึงคำพูดของโนวักที่ได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้ ต่อมาพอมารีตื่นขึ้นก็พบว่าตัวเองเริ่มแก่ลงเรื่อยๆ เธอเสียใจและเริ่มสงสัยว่าทำไมแม่ถึงไม่ถ่ายโอนเวลาคืนให้เธอบ้าง โซฟีก็บอกว่าเธอต้องการทำงานนี้ให้สำเร็จ และกำลังหาผู้บริจาคให้ลูกสาวอยู่ ขอให้ลูกอดทนรอ พอได้ฟังแบบนั้นนะครับมันก็ทำให้มารีเสียใจมาก แล้วเวลาก็ผ่านไปหลายปี ตอนนี้เอลิกเธอกำลังตั้งท้องอีกครั้งกับแฟนคนใหม่ที่ไม่ใช่แม็ก เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนรักใหม่ โดยที่แม็กก็แอบมาดูเธออยู่ห่างๆส่วนแม็กนะครับเขาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกัน เขาไปเป็นสมาชิกของกลุ่มอดัม แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงสัจธรรมที่ว่ามนุษย์ทุกคนมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา แม้ว่าบางคนจะไม่อยากแก่ตายก็ตาม แต่ทว่าเราก็หนีความจริงเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ดี เราไม่แน่นะครับ ถ้าในอนาคตข้างหน้าสามารถบริจาคเวลาชีวิตเพื่อแลกกับเงินก้อนโตได้ ถ้าเป็นคุณ คุณจะยอมแลกกับมันหรือเปล่า แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.3 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ